โอเค ต่อไปครูได้เพิ่มในส่วนของโปรแกรมเข้าไปเพิ่มเติมหน่อยนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดลูกศรชี้ขึ้นนะครับ มันจะทำให้ชิ้นงานของเราหมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าสมมุติว่าเรากดลูกศรชี้ลง ก็จะทำให้ชิ้นงานของเราหมุนไปที่ทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ถ้ากด Space Bar นะครับ มันก็จะหยุดการทำงาน โอเคนะ เรามาดูกันนะครับ ลองกดลูกศรชี้ขึ้นก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวม้าหมุนของเรานะครับ ก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นกดลูกศรชี้ลง มันก็จะหมุนกลับด้าน เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรากดหยุด ก็กด Space Bar ก็จะหยุดการทำงาน โอเคนะครับ